แนะนำตัว
สวัสดีครับโจโจ้จานได้
วันนี้โจโจ้พิกัดเท่าไหร่
39ครึ่ง
เป็นไงเหยียบตาชั่งเมื่อกี้
พอดีครับ
เป๊ะเลยซ้อมอยู่ที่
ที่ค่ายอาจารย์ต่าย
เหมือนเดิมนะซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ก่อน
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้
วันนั้นซ้อมไม่ดีด้วยไง
แพ้พลาดแต่
อ๋อวันนี้เอาใหม่นะแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีก2ไฟต์เป็นไง
ชนะ
วันนั้น39.5ไหม39ครึ่งหมดไหม
38
38แต่วันนี้ขึ้นมานิดนึง เวทนี้เคยชกยัง
ยัง
โอ้โหมันใหญ่ไปไหมหรือพอดี
น่าจะพอดี
ได้นะไม่มีปัญหาร่างกายเป็นไงบ้างซ้อมมา
เต็มร้อยครับ
100% นะเอาน้ำหนักไปปล่อย
นะ41
สูงเท่าไหร่ครับ
151
วันนี้เจอใคร
เจอเสือภูมิครับ
เคยเจอกี่ครั้งแล้ว
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเจอเหรอเหลือเชื่อนะปกติก็สวนกันไปสวนกันมานะเขามีอะไรบ้างเสือภูมิ
มีเตะครับ
ลูกเตะของเรานี่ขึ้นคอล็อก คีมล็อกกันนะอ่ะเด็กจากจังหวัด
ชนะ
อ้าวฝากแฟนคลับหน่อยคู่แรกในวันนี้
ฝากเชียร์ฝากกำลังใจเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีโอเคนั้น
ถ้ามี 200ปุ๊บมีแรง
สวัสดีครับ ผมเสือภูมิตีน้อยท่าจีนครับ
เสือภูมินี่ได้ยาวกว่าโจโจ้ไหม ยาวกว่านะเป็นไงวันนี้เนื้อตัวเป็นไงบ้างวันนี้ซ้อมมา
ดีครับ
ดีนะซ้อมอยู่ไหน
PK ครับ
พีเคเลยเหรอมากับพันโทนี่
ครับ
เป็นไงซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เราเป็นมวยไงมวยเข่าหรือมวยแข้งซ้ายหรือแข้งขวา
ได้ทั้งฝีมือได้ทั้งขา
อ๋อได้หมดเราสูงเท่าไหร่
160ครับ
วันเช้าวันนี้ชกพิกัดละกี่โลเนี่ยนี่39.5 เกินเท่าไหร่ตอนนี้
เกิน5 ขีดครับ
5 ขีดสบายผลงาน3ไฟต์หลังเป็นไงเห็นว่าชนะรวด 39.5 หมดหรือว่า40
40 41
ประมาณนี้แต่วันนี้โหลดคิดว่าโหลดลงมาหน่อยไหม โหลดลงมาหน่อยไม่มีปัญหานะล่าสุดชนะใคร
ลูกคนเหนือครับ
ที่นี่
อ้อมน้อยครับ
ออกมาแล้วก็อีกทีนึง อีกครั้งนึง
อีกครั้งหนึ่ง
จำได้ไหมชนะ
ชนะน็อกครับอยู่กับอ้อมน้อยครับ
4-5 ไฟต์นี่เห็นว่าชนะรวดเลยอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
โคราชครับ
โคราชวันนี้แก้ยังไอ้โจโจ้ล็อกคอแน่
ครับ
แก้มาเรียบร้อยนะไม่มีปัญหาพร้อม เด็กจากจังหวัด
ฝากชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
โคราชนะโอเค